มื้อนี้พาทุกคนมาทานบุฟเฟ่ที่แบบว่าโคตรคุ้มมันคุ้มมากทุกคนในที่เนี้ยทุกคนมันไม่ใช่คือแค่แบบกินเท่าไหร่ก็ได้นะ
คุ้ม
แต่เราหมายถึงแบบมันคุ้มที่เราได้กินอาหารหลากหลายมากอะทั้งเนื้อหมูเนื้อออสเตรเลียแบบเกรดพรีเมียม อาหารทะเลต่างๆ เครื่องเคียงน้ำจิ้ม อาหารเกาหลีที่นี่เขาคือแบบจัดเต็มแบบสไตล์เกาหลีจริงๆ และที่สำคัญคือเราไปเจอช่วงโปรโมชั่นทุกคนมันแบบแค่ราคา 299 บาทต่อคนน่ะ มันเป็นราคาเริ่มต้นที่น่ารักมากอะ แล้วพอไปถึงมันอดไม่ได้ไงเราก็เลยแบบอัปเกรดเลยอยากกินเนื้อบ้างอยากกินอะไรบ้าง
ไม่ว่าแบบจะหมัก
หรือไม่หมักอะทุกคนมันอร่อยทุกเมนูเลยอะเรางงมากอาจจะเป็นที่ว่าความสะอาดเพราะว่าปกติอะเราไม่ค่อยกินบุฟเฟ่ต์เพราะเรารู้สึกว่ามันไม่สะอาดแต่ที่เนี่ยแบบคือดีมากแล้วที่ถ่ายมามันไม่ได้มีแค่นี้นะทุกคนคือมันมีเยอะมากทั้งแบบพิซซ่าเครื่องเคียงแบบเป็นล้านอย่างเลยนะทุกคนไหนจะพวกแบบข้าวบิบิมบับกุ้งดอง
ชี
ผักดองกิมจิอะไรใดๆเอยคือเยอะมาก
ขอมาต่อที่เมนูของหวานไอศกรีมที่นี่เขาเป็น soft serve นะทุกคนแล้วก็แบบให้เรากดได้แบบไม่อั้นเลยมีทั้งแบบช็อกโกแลตวานิลา two-tone ก็คือกดได้เต็มที่